กลับมาจากเที่ยวรู้สึกอยากทานของเผ็ดมากๆเลยก็เลยบอกสามีว่าวันนี้จะทำข้าวผัดให้นะ เพราะว่าเราจะทำตำขนมจีนแบบเผ็ดมากๆและแน่นอนว่าสามีของเราทานไม่ได้แน่นอน ด้วยความที่ก่อนไปเที่ยวเราไม่ได้ซื้ออะไรไว้ที่บ้าน ในตู้เย็นเรามีแต่ไส้กรอกกับไข่ไก่ เราก็เลยจะทำข้าวผัดไส้กรอกวันนี้ พวกผักเราก็จะใส่แค่แครอทแล้วก็บรอกโคลีค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะใส่ไปในข้าวแล้วนะคะ ทุกคนข้าวผัดของเราวันนี้เราก็ใช้ข้าวเป็นแบบแช่แข็งนะคะ เอามาละลายเอา เรารู้สึกว่าการที่เราใช้ข้าวอันนี้มันทำให้ข้าวผัดของเราออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน และเราก็ไม่ได้ทำให้แค่สามีของเรานะคะ วันนี้เราก็จะทำให้พ่อปู่แม่ย่าของเราด้วย หลังจากที่พวกท่านได้ทานข้าวผัดของเราแม่ย่าบอกว่าหน้าตาข้าวผัดดูธรรมดาแต่รสชาติอร่อยมากๆเลย หลังจากที่เราทำข้าวผัดให้กับทุกคนเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องตำขนมจีนกันต่อค่ะตำขนมจีนของเราก็จะใส่กะหล่ำแล้วก็หมึกลงไปด้วยค่ะ วันนี้เราก็ไม่มีพริกสดแต่เราจะใส่พริกแห้งแทนค่ะ ตอนที่เราตำพริกอยู่เราก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาเม็ดมันออกเนาะจะได้เอาไว้ทำต้นกล้าพริกและปลูกไว้ช่วงหน้าร้อน และพริกแห้งอันนี้เราเอามาจากประเทศไทยเลยนะทุกคน มันเผ็ดดีมากๆเลยค่ะ และดูไปดูมาครกของเราถ้าจะเล็กเกินไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตอนที่เราตำอยู่กลิ่นของมันนี่โอ้โห ทุกคนมันหอมมากๆเลย ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ทานของเผ็ดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
So the crab chicken
<laughs> Yes.
fried rice.
อือฮึ
Yum. Mm-hmm.
How is it?
Yum.
วันนี้เรามีใบแครอท
Why?
ใบแครอทแล้วก็บรอกโคลีไม่
Okay.
เราไม่เคยเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทุกบรอกโคลีกินดิบได้ จนกระทั่งเรามาอยู่ที่นี่ อร่อย อืม อืมสวยอร่อย
Mm-hmm. Hello. Mm-hmm.
อันนี้โคซุ ม
Thank you, baby girl.
หมึกแช่แข็งอืมอืม Where are you going, honey?
I have something for you, baby.
What?
Fries. I haven't opened it yet. Let's see what it is, baby.
นั่งทานข้าวอยู่ดีๆ คุณสามีก็มีกล่องพัสดุแล้วบอกว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เรา ตอนแรกเราก็นึกในใจว่าสั่งอะไรมาให้เราอีก เพราะว่าเนียวอ่ะชอบสั่งของออนไลน์และไม่บอกเรา และสั่งมาแต่ละอย่างไม่มีอะไรถูกใจเราเลยทุกคน <laughs> บางอย่างเราก็ต้องส่งคืนและบางอย่างเรายังไม่ได้เปิดใช้เลยค่ะ ยังอยู่ที่ห้องอยู่เลย แต่เราก็รู้สึกกตัญญูสำหรับความพยายามของเขานะ เนียวอ่ะชอบการเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะทุกคน และครั้งนี้ก็คือเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะว่าเขาได้สั่ง Apple Watch ให้เรา
How do you know that I like I want it?
Merry, Merry early Christmas, baby. Yeah.
Sorry.
<laughs>
Wow. Oh, thank you.
Is it fun killing off the screen?
ไม่คิดว่าส้มตำกับบรอกโคลีสดจะอร่อยขนาดนี้อืมอร่อยมากทุกคน แล้วก็ถั่วลันเตาก็หวานมาก คุณสามีก็กินข้าวผัดนะคะวันนี้
อืม อร่อย
อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยมาก
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จเราก็มาเปิดกล่องกันต่อ แล้วเขาก็เลือกสีที่ถูกใจเรามากๆเลยนะทุกคน เป็นการสั่งของที่ถูกใจเราที่สุดแล้วครั้งนี้ <laughs> แล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นของขวัญคริสต์มาสล่วงหน้า เป็นของขวัญคริสต์มาสที่ถูกใจเรามากๆเลยปีนี้
Thank you ค่ะ
Yes ครับ จุ๊บจุ๊บ.